ลำบากค่ะลำบากจนไม่คิดว่าตัวเองจะมีทุกวันนี้เลยอ่ะคือเหมือนตอนเด็กๆหนูอยู่กับคุณแม่มาตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วก็จะต้องช่วยคุณแม่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ อืม
ตั้งแต่เก้าขวบ
ค่ะ
ค่ะเก้าขวบก็คือคุณแม่เนี่ยจะทำเป็นแคดดี้ในสนามกอล์ฟค่ะ
อืม
อ่า
ต้องออกรอบแล้วก็เป็นแม่บ้านด้วย
ค่ะ
หนูก็เลยเหมือนได้ติดตามห้อยแม่ไปด้วยเลยกับไปกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ได้ไปทำความสะอาดบ้านเจ้านายเป็นเพื่อนแม่อะไรเงี้ยช่วยเขาแล้วก็พอเหมือนเรารู้ว่าเออต้องหยิบจับยังไงต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ไปแทนแม่เลยไปทำความสะอาดแทนแม่แล้วให้แม่ไปออกรอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืม อ๋
เหมือนแบ่ง
อืม
อ
หน้าที่กัน
ค่ะค่ะ
ใช่
เคยเหนื่อยขนาดว่าเคยทำความสะอาดสามชั้น
ตอนนั้นคือเป็นช่วงที่หนูต้องมาทำอ่าโบสถ์ด้วยค่ะในทองหล่อ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
คือทำความสะอาดโบสถ์
ใช่ค่ะแต่แล้วเป็นโบสถ์ก็คือมันเป็นแบบสามชั้นนะคะ
ค่ะ
โทษนะทำคำว่าทำความสะอาดนี่คือถือไม้ถูพื้นตักน้ำถือถังเนี่ย
ใช่ทุกอย่างค่ะล้างห้องน้ำถูพื้นืดูดฝุ่นเช็ดซักพงซักผ้าคือทำหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม ค่ะ
อืม
อืม
คือเหนื่อยจนร้องไห้ก็เคยแล้ว
มันเหนื่อยตรงที่ว่าหนูต้องนั่งรถจากสมุทรปราการนะคะแล้วก็เข้ามาในเมืองแล้วมันต้องตั้งแต่เช้าแล้วหนูก็ต้องทำงานทั้งวันเสร็จเราก็ต้องนั่งกลับกว่าเราจะแบบกลับเสร็จไม่รู้ว่าเอ้ยเข้ามาในกรุงเทพต้องยังไงหนูก็ไม่ค่อยได้นั่งเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนค่ะอยู่อยู่กับบ้านแล้วก็อยู่กับแม่แล้วก็ทำงานซะส่วนใหญ่ก็เลยไม่รู้ว่าแบบเส้นทางเอ้ยเราจะไปถูกไหมเราจะอะไรยังไงบ้างกังวลหลายอย่างก็เลยเครียดบวกกับเหนื่อยแล้วมันก็เลยแบบท้อร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้คือที่เราต้องทำงานแบบนี้เนี่ยคือคุณแม่บอกให้ทำหรือว่าเราเป็นคนสมัครใจทำเอง
ตอนก็อยากช่วยด้วยค่ะเพราะว่าก็เห็นแม่เขาเหนื่อยอะค่ะ
อืม
เวลาเขาทำงานแล้วเขาแบบหนูเห็นได้เลยว่าเขาแบบเหนื่อยเราก็เลยแบบเออมีอะไรที่ช่วยเขาได้ก็ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถ้าให้ถามตรงๆก็คือเราอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างจะเอ่อตึงๆเรื่องเงินทองพอสมควร
อืม
ใช
ในตอ่นนั้น
คือตอนนั้นไม่ได้มีฐานะอะไรเลยคือเหมือนแบบหาเช้ากินค่ำแล้วก็ไม่ได้มีเงินเก็บอะไรเลยอะค่ะก็ก็เลยต้องเหมือนแบบช่วย
ค่ะ
support เขาตรงนี้ด้วยอะไรที่เหมือนเราช่วยได้ก็ต้องช่วยเพราะว่าหนูมีน้องสาวอีกหนึ่งคนด้วยค่ะ
อืมและอย่างอย่างทำทุกอย่างอย่างที่บอกเนี่ยทำโบสถ์คนเดียวเนี่ยทั้งทั้งโบสถ์ทุกอย่างตั้งแต่ซักผ้าดูดฝุ่นทั้งหมดอย่างเงี้ยณวันนั้นนะจำได้ไหมเราได้เงินเท่าไหร่ได้ได้เป็นวันถูกไหม
อืม
ตอนนั้นได้เป็นวันค่ะก็วันละสามร้อย
อืม
วันละ
อืม
สามชั้นนะ
สามร้อย
ค่ะ
ซักผ้าด้วยนะ
เหนื่อยโฮกอะ
<laughs> แต่ว่าก็จะมีแบบค่ารถตั้งหากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ ซึ่งตอนนั้นคุณแม่เองก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใช่
คือต้องสู้มากับคุณแม่เลย
ใช่ค่ะ
แต่การเรียนเราก็ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งค่ะเพราะว่าแม่เขาจะบอกตลอดว่าแบบเออตั้งใจเรียนนะไม่อยากให้แบบเป็นเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยต้องเรียน
ซึ่งเกรดก็ทำไว้ดีงาม
ตอนมหนึ่งค่ะอ่ามีพลาดไปตอนนั้นได้สามจุดหนึ่งสองร้องไห้แล้วแม่ก็บอกว่าทำไมได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเครียดหนูไม่ไม่ได้หนูต้องทำให้ได้พอจบมหกก็เกรดเฉลี่ยสามจุดเก้าแปดค่ะ
อืม สามจุดเก้าแปด
เป็นลม
ที่น้องบอกว่าวันนั้นพลาดไปค่ะได้สามจุดหนึ่งห้าที่ตั้งใจทั้งชีวิตยังไม่ได้เลยนะคะ
ทำงานเยอะหนักขนาดนี้เอาเวลาที่ไหนดูหนังสือ
ตอนกลางคืนค่ะหรือว่าตอนว่างเพราะว่าหนูไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเหมือนเพื่อนๆหรือไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะ
ค่ะค่ะ
อืม
ต้องใช้ตรงนี้เอา
Club Friday Show จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง